ระบบราชการประเทศเราหรือหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมันมีเป็นคอขวดอะค่ะทุกอย่างมันขึ้นแบบนี้หมดเลยพอมันขึ้นแบบนี้หมดเลยมันทำให้ไอ้ความความล่าช้าความคอขวดความเป็นระบบอุปถัมภ์ตรงนี้ต่างหากที่เป็นความน่ากลัวของของการทำงานแบบโปรโตคอลหรือค่านิยมแบบราชการแบบเดิม มันเลยทำให้ไอ้ตัวการทำงานที่ทุกคนพยายามจะวิ่งกันขึ้นเป็นตำแหน่งที่สูงเพราะว่าเพื่อจะ connect กับฝ่ายการเมืองได้ตรงเนี้ยไม่ว่าจะหัวจะเป็นราชการเก่าหรือหัวจะเป็นฝ่ายการเมืองนี่คือปัญหากับสังคมทั้งสิ้นเราเริ่มมองเห็นว่าการการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้มีตำแหน่งทางการเมืองกับราชการระดับสูงเนี่ยมันได้ประโยชน์ต่อกันและกันมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์แบบเราพูดไม่ได้พูดถึงการติดสินบนหรือว่าการได้ประโยชน์ในเชิงทุจริตนะคะแต่มันได้ประโยชน์ในเชิงความก้าวหน้าหรืออะไรบางอย่างไม่ว่าหัวจะเป็นฝ่ายการเมืองหรือมาจากการรัฐประหารแต่ถ้าเขา connect กับผู้ decision ทางการเมืองได้มันได้หมดเลยพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแหละค่ะมันทำให้ดีลกันได้คือจบดีลกันแต่มันจบในมุมมองที่เขาได้ประโยชน์กันแต่สังคมมันเริ่มอยู่ไกลไปจากการตัดสินใจ มันอยู่นอกสายตาพวกเราเพราะเราก็ก็ก็เป็นได้แค่ตัว ข้ออ้างในการดีลกันของเขานี่คือปัญหา การมองให้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติทั้งนั้นที่มันไม่ปกติ ทำให้คนที่คิดไม่โอเคหรือตั้งใจจะมีผลประโยชน์อะไรต่างๆเขาเนียนได้การเนียนของของอะไรแบบนี้เนี่ยขอไปแล้วก็ทำเนียนไม่ทำ เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยแต่ก็สามารถบอกได้ว่าตรวจแล้วไม่เจออย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันสุดท้ายเรามักจะจบที่คำว่าเออมันก็เป็นแบบนี้แหละ คือคนที่ตรวจสอบเป็นคนที่หมดแรงเอง อืมอันนี้คือปัญหาสำคัญมากแล้วสุดท้ายมันก็สะสมจนกลายเป็นเรื่องปกติถ้าเอาภาษาชาวบ้านง่ายๆคือวันนี้บ้านเราคนตีเนียนเยอะมากนะคะคนมีอำนาจตีเนียนในการได้ผลประโยชน์ตลอดเวลา